Overload นั่นเองนะคะผมนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการนะคะผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะผมนะ อ่า คลิปแรกนะคะผมนะ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะผมนะ ถ้าทุกคนไปดูไปดูในเกี่ยวกับเนี่ย ผมจะเน้น Free Fire กับ Roblox นะคะผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้สนุกกับคลิปที่ผมลงนะคะผมนะ แล้วผมเนี่ยขอนะคะผมคลิปนี้เนี่ยนะคะผมนะ วิวนะคะผมให้ถึงสิบวิวหน่อยละกันนะคะผมผลักวิวไปหน่อยนะคะผมนะ ขอให้คลิปนี้นะคะผมมีวิวประมาณสิบวิวแล้วกันนะคะผมนะ ถ้ามีสิบวิวเนี่ยผมจะดีใจนะครับผมนะ ถ้ามีสิบวิวก็ดีนะคะผมถ้าครบสิบวิวนี่ก็ดีนะคะผมไม่มีอะไรเอ่อไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าไงอะเออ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 โอ้ไม่รู้อะไรแล้วนะคะผมนะอ่ะวันนี้นะคะผมผมก็จะมารีวิวนะคะผมรูปหลุดนะคะผมของเสื้อ เอ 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 นะคะผมนะขออนุญาตข้อมูลและภาพประกอบทั้งหมดนะคะผมมาจากพี่บลีช Channel นะคะผมนะผมยังไม่ได้ขออนุญาตในคอมเมนต์หรอกแต่ขออนุญาตในคลิปนี้เลยนะคะผมนะเออโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเอ่อรีวิวกันเลยดีกว่านะคะผมนะ ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมทุกคนก็คือ ผมขอนะคะผมสิบวิวนะคะผมนะไลค์เนี่ยจะเอากี่ไลค์ก็ได้นะคะผมแต่วิวเนี่ยผมขอสิบวิวนะคะผมนะหรือถ้าไม่ถึงหรือว่าถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะผมนะอ่ะอย่างที่บอกนะคะผมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะแต่ผมถ่ายวันอาทิตย์นะคะผมนะวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะผมลงคลิปหนึ่งทุ่มนะคะผมเสาร์อาทิตย์นะคะผมลงคลิปแปดโมงนะคะผมนะแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปนะคะผมนะผมก็จะไม่ว่างนะคะผมนะวันหยุดก็ลงแปดโมงนะอืมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอ่าโดยชุด เอ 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 นะคะผมก็คือจะเป็นแชมป์ของ Attack All Around ใช่ไหมใช่ก็คือตัวย่อ เอ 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 นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดมาดูเสื้อนะคะผมไม่ใช่ชุดมันคือเสื้อนะคะผมนี่นะคะผมนะ ก็จะเป็นเสื้อ Attack All Around อย่างนี้เลยนะคะผมนะนี่นี่นี่ครับผมอ่าอันนี้ผมไม่ได้โหลดแพ็คเสริมนะคะผมนะอันน่าจะโหลดในอนาคตนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้นะคะผมนะพื้นที่ผมไม่พอนะคะผมฮันแน่โฆษณาทีละบล็อกไม่ขึ้นนะเพราะเขาไม่ได้จ่ายโอเคเข้าเรื่องก่อนแล้วชุด Attack All Around นะคะผมนะรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นแชมป์นะคะผมของปี สองพันยี่สิบสอง นะที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะผมว่านะว่ามันว่าเออพวกเขาเนี่ยเล่นกันเก่งมากๆเลยนะคะผมแล้วก็เรียกว่าไงอ่ะก็คือ เอ่อเอ่อ เอ่อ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  คิดไม่ออกทุกคน แต่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เอ่อ จะตบปืนทำไมก็คือรูปเดิมอยู่ดีปะล่ะ เอ้ยหรือรูปใหม่หรือรูปเดิมอ่ะผมเริ่มงงแล้ว โอเคนะคะผม แต่ว่าการที่เสื้อ Attack All Round เนี่ย จะแจกฟรีนะครับผม โอกาสจะสูงนะ แล้วก็อาจจะแจกใน patch หน้าด้วยนะครับผม เพราะว่า เสื้อ Phoenix Force นะคะผมนะ ที่เป็นแชมป์นะคะผม อ่ะผมมีเสื้ออยู่นะ อยู่ไหนนะแต่ผมยังไม่ได้โหลดอะ นี่ไง นี่ไงชุดนี้นะครับผม ผมใส่ไว้อยู่แต่ผมไม่ได้โหลดนะ คือ เขาเนี่ยจะแจกนะคะผม อันนี้แจกนะ แจกครั้งแรกตอนโฟเฟสนะคะผม เดือนสิงหานะคะผม ตอนสี่ปีนะครับ ฉลองครบรอบสี่ปีนะ และฉลองครบรอบห้าปีเนี่ย ก็น่าจะมาเหมือนกันนะคะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ Phoenix Force นะคะผม Attack All Round เนี่ย เสื้อก็ประมาณนี้แหละนะคะผม แต่ว่าลายเนี่ยแตกต่างกันนะคะผมนะ อ่ะ นอกจากชุด Attack All Round แล้วนะคะผม ก็ยังมีชุดอีกหลายอย่างนะคะผม มีกระเป๋าใหม่ มี skin รถใหม่นะคะผม นี่นะคะผม เสื้อใหม่นี่มีเยอะนะคะผม แล้วก็มีกระเป๋าหลายอันเลยนะ มีประมาณ สามสี่ อันมั้ง ทุกคนลองนับดูแล้วกันนะคะผม เพราะว่าผมไม่รู้นะคะผม ผม ผมถ่ายแล้วก็ตัดต่อนะคะผม ผมไม่ได้ถ่ายแล้วก็ แบบ หาไปในข้อมูลนะ ผมถ่ายแล้วก็ตัดต่อนะคะผมนะ ก็จะมีรถจี๊ปด้วยนะที่เป็น skin ใหม่นะคะผมนะ เออ โอเคนะคะผมสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคะผมนะ และแน่นอนครับผม เครดิตของพี่บลีช Channel เนี่ย ผมจะทิ้งไว้ให้ ลิงก์ใต้ล่างเลยนะคะผมใครอยากไปดูคลิปแบบจัดเต็มหรือว่าคลิปแบบว่ารีวิวดีมากนะครับผมสำหรับพี่บลีชนะ ก็ไปดูกันได้ที่ใต้คลิปนะคะผม แล้วก็เผื่อใครไหนอยากจะ เห็น Facebook ของผมนะคะผมก็สามารถไปดูที่ Facebook ได้นะคะผมก็อยู่ในลิงก์ใต้ล่างเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นชื่อแทนนะคะผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะผมไปแล้วนะคะผม บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับผม